สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน ช่อง How to Trip คลิปตอนนี้จะพาไปกินกุ้งนะครับ ที่แพกุ้งเป็นครับ แพกุ้งเป็นก็อยู่ที่อำเภอบ้านหมี่นะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองลพบุรี ประมาณ 30 กิโลเมตรครับ ขับรถมาตามสายคันคลองลพบุรีบ้านหมี่ครับ ที่นี่ก็อยู่ใกล้กับ วัดห้วยแก้วนะครับ เจดีย์กลางน้ำครับ ที่แพกุ้งเป็นนะครับ ก็จะมีการ ขายอาหารนะครับ อาหารทะเลพวกกุ้งนะครับ แล้วก็ ปลาหมึก แล้วก็หอยพวกนี้นะครับ สามารถ ชั่งเป็นกิโลได้นะครับ ก็จะขายเป็นกิโลนะครับ เอาเท่าไหร่ก็ได้ก็สั่งไปนะครับ ก็จะมีหอยหวานนะครับ มีกุ้ง มีปลาหมึกครับ อันนี้ ที่พักกุ้งเขานะครับ พอสั่งแล้วก็จะนำมา เผาที่ตรงจุดใกล้ๆกับ บ่อกุ้งครับ อันนี้เป็นบริเวณบ่อกุ้งครับ ด้านในก็จะมีที่นั่งรับประทานอาหารครับ อันนี้เป็นแพใหญ่ แล้วก็สองข้างก็จะเป็นซุ้มเล็กๆนะครับ เป็นซุ้มไม้ไผ่สำหรับนั่งรับประทานอาหารหรือว่าจะนั่ง ตกกุ้งก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นช่วงกลางวันนะครับ อากาศจะร้อนนิดหนึ่งครับผม แนะนำถ้าจะมาก็ มาช่วงตอนบ่ายๆดีกว่านะครับ อากาศจะได้ไม่ร้อนมากครับ น้ำก็เป็นสีฟ้าเลยนะครับ ที่นี่จะมีบริการให้ตกกุ้งนะครับ เขาจะคิดเป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละ 80 บาทประมาณนี้ครับ อาหารที่เราสั่งเป็นกิโลมานะครับ ก็จะมา ย่างที่นี่นะครับ มาเผาที่นี่กุ้งก็จะมาเผาที่นี่ครับ อันนี้แม่ครัวประจำที่นี่ครับ หลังจากนั้นก็สามารถ นำมารับประทานที่นี่ได้นะครับ ที่โต๊ะที่ ไว้รับประทานอาหารครับ ก็จะมี ปลาหมึกครับ น่ารับประทานมากครับ มีกุ้งครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แนะนำเลยก็จะเป็น หอยหวานนะครับ ตัวนี้ก็ น่ารับประทานมากครับ อันนี้เวลาแกะออกมาแล้วนะครับ
ข้าวอ่ะข้าวผัดไข่แล้วมีอะไร ถามเขาดิ
อันนี้คน ชิมนะครับ ก็เขาจะมีให้น้ำจิ้มมาด้วยครับ คงจะอร่อยมากครับดูท่า
ได้จัง
คนนี้มารับประทานอย่างเดียวครับ
กินระวังฟันเหล็ก
ตอนนี้ไม่คุยกับใครนะครับ ก็จัดการกุ้งไป2ตัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบของ บ่อตกกุ้งนะครับ อากาศก็ร้อนสุดๆครับ มาช่วงบ่ายๆพอดี อันนี้มองเข้าไปนะครับ แพที่อยู่ข้างๆครับผม กลางคืนไฟคงจะสวยดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ ที่แพกุ้งเป็นและคาเฟ่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดตรงลูกกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ